ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิด แผ่นดินไหว น้ำท่วม ดินถล่ม ตั้งแต่ช่วงระยะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรุนแรงที่สุดก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ช่วงนี้เราจะเห็นว่าหลายพื้นที่นะคะ เจอกับสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ หลังจากที่มีฝนตกติดต่อกันนานหลายวันนะคะทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายจังหวัด โดยเฉพาะที่ภูเก็ตก็เพิ่งเหตุการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นไปนะคะ ขณะนี้สถานการณ์ก็คลี่คลายแล้วค่ะ นอกจากเรื่องของน้ำท่วมแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของเหตุการณ์ไฟไหม้ ก็เพิ่งจะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ที่เยาวราชไปนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะทางซินแสเข่งก็ออกมาอัดคลิปนะคะ ฝากเตือนไปถึงเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติรุนแรง จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามจากซินแสเข่งค่ะ
สืบเนื่องจากในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักและต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดน้ำรอการระบายและน้ำท่วมหลายจุด บางจุดมีน้ำไหลหลากจากเทือกเขาหลายจุดทำให้น้ำแดงไหลลงมาท่วมถนนและบ้านเรือนของประชาชน เช่นบริเวณแยกอนุสาวรีย์ท่าเรือ บ้านเกาะแก้ว หน้าโรงเรียนมุสลิม ถนนหลังโรงเรียนนานาชาติ นาเกาะกระทู้ บริเวณหน้าบูทีเชิงทะเล เคหะบ้านพร มีน้ำท่วมขัง ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ก็ได้คลี่คลายไปแล้วนั้น ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางซินแสเข่งได้อัดคลิปเตือนเรื่องของภัยพิบัติเอาไว้ความตอนหนึ่งว่า พูดถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัตินั้น เตือนมาโดยตลอดว่าจะต้องระวังเรื่องของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวน้ำท่วมดินถล่มพายุ และก่อให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่รุนแรงในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาทั่วทุกภูมิภาคประเทศไทย และเหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดรุนแรงเกิดขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ช่วงระยะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรุนแรงที่สุดจะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นในสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาตินั้นจะเกิดขึ้นตลอดอย่างต่อเนื่อง เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจ
สวัสดีครับซินแสเข่งครับ วันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ของประเทศ เกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัตินั้นก็เตือนมาโดยตลอดว่า ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิด แผ่นดินไหว น้ำท่วม ดินถล่ม พายุ และก่อให้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่รุนแรง ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย และเหตุการณ์แบบนี้ก็จะเกิดขึ้น รุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงระยะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรุนแรงที่สุดก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้น ในสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาตินั้น จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่อง และเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจ ส่งผลมาถึงความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไปที่จะก่อให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อมีผลกระทบเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของธาตุที่ทำลาย ก่อให้เกิดการเสียทรัพย์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากท้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ก่อให้เกิดการทำลายสูญเสียในเรื่องของทรัพย์สิน และก่อให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น ต่อชีวิตของมนุษย์ทั่วไป ด้วยเหตุนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จึงอยากขอฝากเตือนไว้นะครับว่า ยังไม่น่าไว้วางใจ ในเหตุภัยพิบัติเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วม ดินถล่มหรือก่อให้เกิด เพลิงไหม้อย่างรุนแรงที่จะเกิดขึ้น หลายครั้งด้วยกันที่ยังมีเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่รุนแรง แต่เชื่อแน่ว่ายังมีเหตุการณ์ที่รุนแรงมากกว่านี้อีก และก่อให้เกิดการเสียชีวิตของผู้คนพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ยังเหลือเวลาอีกหลายเดือนที่จะต้องระมัดระวังให้มากครับ
คุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเหตุการณ์น้ำท่วมภัยพิบัติต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ก็ฟังเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องตื่นตระหนกนั่นเองละค่ะ และคุณผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวสารรอบวันก็กลับมาติดตามกันได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทีมข่าว topupdate ด้วยค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ